ประกาศเลิกติดตามหนุ่มศรรามงานเข้าแฟนคลับประกาศเลิกติดตามกีดกันแม่ลูกไม่ให้เจอกัน ล่าสุดนะครับทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวน้องวีจิว่า แม่จะฝากกระเป๋ากับป๊าป๊าไปให้วีจินางฟ้าตัวน้อยๆของแม่นะคะ สีฟ้าสวยสดใสใบเล็กๆเหมาะกับลูกมากๆ รักลูกนะ แม่อยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งลูกไปไหน บุญรักษานะ ลูกอย่าลืมแม่นะคะ ชีวิตแม่เหลือวีจิคนเดียวแล้ว ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่า ปากว่ารักลูกนักหนาแต่กีดกันไม่ให้แม่เขาได้เจอกัน ถ้าไม่มีคุณติ๊กคุณหนุ่มก็ไม่มีวีจินะ ทำไมไม่คิดถึงข้อนี้ แล้วนึกถึงขอบคุณติ๊กบ้าง อกไหนจะอุ่นเท่ากับอกแม่ อกแม่ค่ะ เห็นใจมากในจุดจุดนี้ อีกทั้งยังมีชาวเน็ตเข้ามาบอกว่าเราเลิกติดตามศรรามเลย เรามองเขาว่าเห็นแก่ตัว เขาสร้างแต่ภาพเขาดี ทั้งก่อนหน้านี้แม่เลี้ยงมาตลอด นี่สอนลูกให้รักแม่คิดถึงแม่บ้างหรือเปล่าไม่รู้ หากคิดต่างใครหลายๆคนขอโทษด้วยนะคะ แต่มีลูกวัยเดียวกันกับวีจิ เลยเห็นใจคุณติ๊กมาก มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน